จิ๋วแต่แจ๋วตอบโจทย์เรื่องการใช้งานยืนหนึ่งใบนี้เลยค่ะ แนะนำมากๆเลยนะคะ รหัสสินค้า 9787 แบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับใบ ขึ้นไหล่สะพายไซส์มินินะคะ มาพร้อมการใช้งานทั้งหมดถึง 4 ช่องเลยค่ะ คุณลูกค้าขาใครที่ชื่นชอบหนังแท้แล้วก็อยากได้กระเป๋าสะพายไหล่ไซส์มินิน่ารักน่ารักนะคะ สักใบหนึ่งที่สำคัญก็คือมีถึง 2 สายนะคะ สายสั้นและสาย crossbody นะคะ การแนะนำใบนี้เลยค่ะอ้าวไซส์นี้นะคะ ใบนี้นะคะมีขนาดเพียง 8 นิ้วเท่านั้นเลยค่ะ ฐานนะคะยาว 8 นิ้วนะคะ สูง 5.5 นิ้ว แล้วก็ฐานกว้างหรือว่าหนานะคะ 3 นิ้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เล็กแต่เล็กพริกขี้หนูของแท้เลยนะคะ มีถึง 4 ช่องใช้งานตามภาพเลยคุณลูกค้าค่ะ 2 ช่องใช้งานหลักเป็นซิปตรงกลางนะคะ แล้วก็ช่องล้วงหน้านะคะ แล้วก็ซิปด้านหลังค่ะ เดี๋ยวมาเปิดด้านในให้ดูว่า น่ารักน่าใช้อย่างไรนะคะ นี่เลย เปิดมาก็เจอแบบนี้เลยค่ะ ด้านในยังมีซิปซ่อนให้ด้านในอีกนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานนี่คือแบบสุดยอดเลยค่ะ มีช่องล้วงด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นช่องล้วงแบบนี้ และด้านหลังเป็นซิปค่ะ ทั้งหมดรวมมี 4 ช่องใช้งานเลยทีเดียวนะคะสำหรับใบนี้นะคะ บอกเลยค่ะ เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้กระเป๋าที่สะพายในวันสบายๆ1ใบนะคะ แต่แน่นอนสบายๆแค่ไหนก็ต้องตอบโจทย์เรื่องการใช้งานแนะนำใบนี้เลยนะคะ เล็กจริงค่ะ แต่ฐานกว้างถึง 3 นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ใส่ของได้ พอสมควรเลยนะคะอ่ะวันนี้มีให้เลือกถึง 8 สีเลยนะคะ มามีทั้งหมด 8 สีให้เลือกเลย สีแรกที่การถืออยู่คือสีโอวัลตินนะลูกค้าค่ะ สามารถสะพาย crossbody ได้แบบนี้ด้วย ใครที่มองหากระเป๋าหนังแท้นะคะ ขึ้นไหล่สบายๆไซส์น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แนะนำมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนอกจากจะหนังสวยแล้วนะคะ น้องเบามาก เบามากๆเหมือนสะพายกระเป๋าผ้าเลยที่รักอ่ะเบาแค่ไหนนะคะ เหมือนสะพายกระเป๋าผ้าแค่ไหน แต่ยังคงความดูดีในความเป็นหนังแท้ของสไตล์ Fagino อยู่นะคะ สีแรกผ่านไปสีโอวัลตินนะคะ เหมาะมากๆเลย นี่เลยค่ะ เป็นสีที่เข้าเสื้อผ้าง่ายนะคะ แล้วก็ไปได้ทุกงานนะคะ สีสุภาพนะคะ สีต่อไปค่ะ สีที่2ค่ะ คือสีเทาอ่อนนะคะ แนะนำมากๆเลย เป็นสีโทนใกล้เคียงกันนะคะ เป็นโทนละมุนละมุนตุ่นๆนะคะ สามารถ ไปได้หลายงาน ไม่จำเป็นต้องใช้ดำก็ได้นะคะ แนะนำมากๆ เป็นสีสุภาพนะคะ สีเทาอ่อนค่ะ แล้วก็สีที่3นะคะ มี 8 สีเลยนะคะ วันนี้ สีที่3คือสีเทาเข้มลูกค้าค่ะ สินค้าของ Fagino นะคะ บอกเลยค่ะว่า สินค้าจริงสวยกว่าในคลิปวิดีโอนี้ 1 ล้านเท่า1 ล้านเท่าเลยนะ สวยกว่าในนี้ ในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนเลยนะคะกล้ารับประกันเลยนะคะ สีที่ 4 ค่ะ สีแดงเบอร์กันดีค่ะ หรือแดงไวน์นะคะ สำหรับใครที่อยากเพิ่มสีสัน ในการแต่งตัวนะคะ ในการใช้งานก็ลองดูนะคะ เพราะว่าเป็นสีแดงแดงเข้มเลยค่ะ เป็นแดงไวน์นะคะ ค่อนข้างดูดีมีคลาสเลยนะคะ แดงตัวนี้นะคะ โดยเฉพาะหนังตัวนี้จะดูดีมากๆเลยนะคะและสีต่อไปค่ะ เป็นสีกรมค่ะ สวยทุกสีบอกเลยค่ะ ขนาดเราเห็นเองเรายังอยากใช้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะแนะนำมากๆเลยนะ ใครที่ชื่นชอบในหนังแท้นะคะ แล้วก็อยากได้กระเป๋าหนังแท้ดีๆ สวยๆ สักหนึ่งใบนะคะ แล้วก็เป็นไซส์ที่สะพายได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เถอะทะนะคะ สีเขียวเข้มค่ะ สวยทุกสีเลยนะคะ ถ้ากระเป๋าสวยสีไหนก็สวยค่ะ แนะนำมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญใบนี้เบามาก เบามากที่ราคาเบามากๆเลย แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องการใช้งานนะคะ เพราะว่าไม่ได้เล็กจนเกินไปนะ ฐานเขากว้างแบบนี้นะคะ ก็สามารถสะพาย ใส่ของได้พอสมควรนะคะ สีน้ำตาลโกโก้ค่ะ ก็ดูดีมีคลาสนะคะ สีสุดท้ายคือดำ สีสุดท้ายคือดำ อยากแนะนำมากๆเลยนะคะ วันนี้ถ้าเห็นกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ราคาปกตินะคะ ใบนี้ 2,950 บาทไม่ขายค่ะ ใครเห็นคลิปวิดีโอนี้เลื่อนผ่านการจัดโปรให้นะคะ รับใบนี้ไปเพียง 1,990 บาท จัดส่งฟรีนะที่รักค่ะ ถ้าชอบทักคอมเมนต์ ทักข้อความมาได้เลยนะคะ เพจหนังแท้ Fagino ค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ